สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากินตำแตงจ้าทุกคน มื้อนี้พามากินข้าวบ่ได้กินเส้นจ้ามื้อนี้ กินข้าวหิวข้าว อื้อเฮ็ดงานบ้านหาก็แล้วพี่น้องร้อนหลาย อากาศสามสิบเอ็ดองศาบ่มีลมจักหน่อยเลย อืม ตำแตงใส่ปูขนมปังพี่น้อง ปูไอ้ ขนมปังสองโต ไก่ ไก่ไปซื้อมาแล้วบัดนี้เมื่อวานนี้ไก่กิน เหลือสองโตก็เลยมาตำใส่อันนี้ ตัวใหญ่หลายกินนั่น โตสองโตก็อิ่ม อืม มาตำพอได้แทะพี่น้อง ตำใส่แตง เอาหยะอยู่ นี่เป็นผักพี่น้องอันนี้ขึ้นช่ายฝรั่งอันนี้ไอ้ดอกหอมลวก ไก่บ่เอามาใส่นี่ไก่ใส่นี่ ดอกหอมลวก ดอกหอมไก่แหละ นี่จะเป็น ไก่อบพี่น้องไก่อบ ดำดำ โอ้ชิมไก่ก่อนพี่น้อง อืม แซ่บ <coughs> จักสิกินหยังก่อนบัดนี้ หิวข้าว ตำแตงนี่ล่ะก่อน บ่ายสามแล้วเพิ่งได้กินข้าวเฮ็ดงานบ้านพี่น้อง เวียกหลาย ตำแตงเผ็ดๆ ดอกหอม อืมแมงวัน จิล่ะถ้าเปิดประตูอะ ว่าสิพาไปนั่งข้างนอกร้อนโพด <laughs> แดดแหม ว่าสิขึ้นไปเบิ่งเห็ดอยู่ปีนี้ร้อนไวเห็ดคือสิออกแล้ว ตำแตง แล่นลุยซะล่ะ <laughs> น่องไก่ ไก่กินไก่ อืมบ่ได้กัดซะติคือฉีกยากแท้ อืม แซ่บ มักใส่ซอสมะเขือเทศพี่น้อง ร้อนๆเลย ไก่ก็เลยบ่ กัดที่ปากพอง <laughs> เหงื่อซัดออกพี่น้อง ไก่อ่อนอบไก่ เคยได้เปิดประตู ร้อนหลายจนได้เปิดแอร์ เปิดแอร์เย็น <laughs> ปานเมืองไทยเอาโลด สามสิบองศา ได้เปิดแอร์ นี่ อันเปิดระบายอากาศ อันกลิ่นอบไก่อ่อนไก่ก็สิเปิดแอร์พี่น้อง อืม มีพัดลม เปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลม แต่ว่ากับน้องพอลีน่ากินข้าวอยู่ในห้องรับแขกก่อนเปิดแอร์ <laughs> บ่เปิดอยู่บ่ได้เด้อจ้ะมันร้อน ร้อนคืออยู่เมืองไทยเลย เคยบ่เคยเห็นนอร์เวย์ ร้อนคักปานนี้จักเที่ย ทุกเที่ยนี่หน้าร้อนยังได้ใส่เสื้อแขนยาวเด้อจ้ะ ยังได้ใส่แบบเสื้อไอ้แขนยาวไอ้บางๆอะแหมไอ้ เอิ้นหยังเกาะ กันหนาวแบบบางๆอะนะ ยังมีไอเย็นอยู่เดะขนาดหน้าร้อน นี่บ่มีเลยนิ่งแล้ว อืม ไก่อบ อบหม้อไร้น้ำมันสะดวกสบายดีพี่น้องบ่ต้องมาทอด สิซื้อพัดลมมาเพิ่มสองตัว ปกติก็สิมีอยู่ห้องอั่น ห้องนอน ผู้ละตัว กับตาออดแล้วก็ห้องลูกชาย แล้วก็ห้องลูกสาว แล้วก็ห้องคอม บัดนี้ต้องไปซื้อมาเพิ่มอีกสอง เอามาไว้ห้องอั่นไก่นั่งเบิ่ง เอ่อ ทีวีน่ะพี่น้องแล้วก็ตาออด อยู่ห้องรับแขกผู้ละอัน <laughs> บ่ไหวร้อน ตาออดเปิดเทิงแอร์เปิดเทิงพัดลม ห่าลางเที่ยเปิด เปิดแอร์สองตัวลัดกันพี่น้องเอ้ยห่าลางเที่ยจนว่าไก่หนาว เลาเทิงพัดลมเทิงแอร์ อื้อ ดอกหอมแซ่บแซ่บ หวาน หือ ปูเอาไว้แทะทีหลังบ่ค่อยถนัดปานใด ถนัดเรื่องกินแต่ว่าบ่บ่บ่เก่งเรื่องแทะนะเป็นไก่ไปซื้อปูมานี่ไก่บ่ค่อยมากินลงคลิปพี่น้องไก่ กินปูบ่เป็น <laughs> ไก่ยำกินโลดเดะ มันต้องใช้เวลากินเนาะ บ่คือเราไปกินร้านอาหาร กินร้านอาหารเขาแกะมาให้ อันนี้แกะบ่เป็นก็สิบ่เป็นตากินน่ะนะพี่น้อง ร้านอาหารเขาแกะ ออกมาให้ก็จับกินโลดเนาะ ร้อน ออกไปหดผักคราวเดียวหนึ่ง เหงื่อเต็ม ถ้าสิรอหดยามมื้อแลง ก็พู้นแหล้ว สี่ห้าทุ่มพู้นแหล้ว แดดจั่ง แดดจั่ง อั่น เซาแหม ถ้าสิหดแต่เช้าหรือก็บ่ทันได้ตื่น เพราะว่า <laughs> อยู่นี่ตีสามตีสี่แจ้งแล้วเดะพี่น้อง แต่ว่าสิหด ถ้าว่าสิตื่นมาหดแต่เช้าก็สิบ่ตื่นแต่ตีสองพู้นติ <laughs> ตีสามนี่ตะเว็นส่องตาแล้วเดะ นอนนั่นก็คือต้องปิดม่านดำนะ ตีสองตีสาม ตื่นมานี่แนมออกไปนี่ อืม บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้านผีพี่น้องมันแจ้ง <laughs> คือเราแนมไปยามมื้อวันจั่งซี้ล่ะ ถ้าแม่นบ้านเราตีสองตีสามตีสี่เนาะพี่น้องเนาะ มืดเนาะ ย้านผีหลอก อยู่นี่บ่ย้านดอกมันแจ้ง มืดบ่กี่ชั่วโมง หวาน ดอกหอมใหญ่ <laughs> ลวกกินกับพริกแจ่วแซ่บ อืม มันดองปู บ่ทันได้มีไข่พี่น้อง แต่มัน มันหลายหลาย มันปู จักหน่อยนี่ไข่เต็มอากลาก บ่ทันได้ฮอดหน้าไข่ หน้าเดือน ประมาณเดือนหน้า แต่ก็เริ่มแล้วจ้ะ เริ่มมีไข่แล้ว อืม เคลียร์เขานี้แล้วมัน ป้ากินไก่เหมือนน้องนึงละ แต่มาหิวแห้งเลย ปกติไก่น้องนึงไก่กินบ่หมดเนี่ย อืม เผ็ด ตำพริกแห้ง อ้าวแมงวันเนี่ย มาบิน อยากกินตำแตงน้ำเตะ <laughs> อบทั้งไก่อบทั้งคอหมูเด้อ แกงบ่ได้เอาคอหมูมากิน พ่อก็อยู่กินคอหมู กินทั้งไก่กินทั้งคอหมู เพราะว่าเขากินกับซอสกับไอ้ มันฝรั่ง เสียงเครื่องซักผ้า เผ็ด ไก่มาตำแต่นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องไก่ ว่าไก่ขี้คร้านตำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่จิ้มเหมือนเราแต่เมื่อวาน ปู เนื้อหลายๆ อู้เสียงเครื่องซักผ้า เนื้อขามันนี่แน่นๆเด้พี่น้อง ไก่สิเอาไว้ถ้าแทะ อืมยำกินรส <coughs> ป้ามากินแนวยาก อืมโอ้แซ่บใส่ตำบักหุ่งพี่น้องปูนึ่ง ปูต้ม พุ่นน่ะ อืม มันมัน มีมันพร้อม อืม มีมันพร้อมพี่น้องบ่ทันได้มีไข่ มองเนื้อ ลาดเลย กินผู้เดียว ลุยเลย อืมมันคือล่ะ กินเหียหานเหียหวยบัดนี้คันเลยบัดนี้ เป็นหยังไก่กินข้าวไก่บ่ค่อยงับ ปะ <laughs> ไก่แพ้จ้ะพี่น้อง ถ้าถูกเผ็ดถูกปลาร้าถูกหยังเนี่ย ผื่นบัดนี้ กินพวกนี้ต้องค่อยกิน มันก็สิแกะอะไรให้ มันสิมีแนวหนีบพี่น้อง ไก่บ่ได้มานำ อืม เนื้อแหม เนื้อขามัน กินแล้วก็เหี่ยตัวกินจั่งซี้ ไหลเปียฮอดแขนศอกไปได้ห่าลางเที่ย ปูสดๆเอามาดองแซ่บ ดองแซ่บๆเด้อเนี่ยพี่น้องปูเนี่ย เอามาดองไว้ใส่ตำบักหุ่งไก่สิไปซื้อมาดอง ห่างเที่ยเราก็เอามายำ เรื่องแค่ดอง ดองแค่บ่กี่ชั่วโมงน่ะพี่น้องแล้วก็ ดองใส่น้ำปลาบ่บ่บ่กี่ชั่วโมงบ่ให้มันเค็มน่ะแล้วบัดนี้มายำเอาบ่ซั้นมาใส่ตำบักหุ่งนี่ล่ะ อย่าไปดองโดนดองโดนมันเค็ม ดองจัก ไก่ดองประมาณห้าชั่วโมงแกะดีดีแล้วก็ดองแล้วยามนั้นมาไว้ถ้าใส่ ตำบักหุ่งนี่ตำ อิหยังเรานี่ล่ะหรือว่าเอามากินจิ้มน้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้อง อืม มันก็ใหญ่เนาะ <laughs> ว่ามันเอาอันกรรไกรหนีบอยู่เดะ โอ๊ะ อันใดน้อเอากรรไกรหนีบ อืม พู้นน่ะเนื้อมันน่ะ เนื้อปู ไก่ก็จะได้พอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไก่สิกินต่อ พู้นน่ะ บ่ต้องได้ใช้สมาธิในการกิน <laughs> หือ เราสิไปเอากรรไกรมานี่ คลิปนี้ไก่ก็พอส่ำนี้นะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้ะบ๊ายบายจ้ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ปิดประตูปิดแอร์ก่อนบัดนี้พี่น้องนั่งแทะปู แดดส่อง